บัดมากันตะกอนนั่นนะ ผ้าควงยางผ้าบานหมาเฮาเตะหมาจนตับปีนแม่ คุ้มข้องข่อยซ้ำไหน
ดูแลเจ้า
อวยมาด่าหมาจังหากมึงเข้าแม่มหยังผุดได้เลย
ครับ
บัดได้ก็แล้วสันผ้าควงยางผ้าบานหมาเฮาเตะข่อยจนลิ้นออก
ตูด
อวยมาด่าข่อยอีกจังหากมึงยางแม่มจะเรียกให้หมาเฮาขนาด หมากับหมาตัวก็เอายาเบียกับว่าตายก็จะมันช่าง
เฮ็ดงานอยู่นี่มา14 ปีแล้ว คิดฮอดบ้านเลยเลย บางเทื่อก็คิดฮอดบ้านก็นั่งไห้นั่งร้องไห้คนเดียว อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีสุจริต เงินเดือน 3,500 8 ปีที่แล้ว ตอนนี้ ทำดีขยัน ก็ได้ 3,500
เคยไม่ไปเที่ยวแล้วแบบผู้ชายมาแตะอัง
บ่อย ฉันโดนบ่อยเพราะฉันเป็นคนขาเนียนไง
อ่าฮะ
แล้วฉันเป็นคนเดียวชอบใส่บูทสั้น แล้วก็กางเกงยีนขาสั้น
อ่า
แล้วก็เสื้อลูกไม้ไม่มีใครเขาใส่กันหรอก
อ่า อ่า
คือฉันทำตัวอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแต่สมัยก่อนมันไม่มีสังคมออนไลน์ไง
อ่า
คือถ้ามีสังคมออนไลน์ตั้งแต่ยุคนั้นเนี่ยเมื่อก่อนฉันดังตอนฉันสวยเลยนะ
อ่าฮะ
เป็นหนักบ่
มาได้สร้างเบิ้ง
เข้าใจว่าอย่าง
โอ้ย จะเป็นหลายบ่
เป็นผู้เดียว
โอ้ยจะเป็นหยังเดียวเนี่ย
มันเป็นคน
แม่มาขอเงินหน่อย มาเอา15 บาท โอ๊ยตายแล้ว25 บาท ฝึกหมากินก็ว่าอิ่ม